ภพชาตินี้นะคะ ในชีวิตนี้ของคุณจะเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งหรือไม่ ได้หรือไม่นะคะ จากการทำงานทำธุรกิจทำงานประจำอะไรก็ตาม จะเจริญมั่งคั่งได้หรือไม่นะคะ คุณได้รูนอันซุสนะคะ รูนหมายเลขสี่นะคะธาตุลมอีกแล้วนะคะ คุณมีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงนะคะ จากคำพูดของคุณ คุณมีพรสวรรค์ด้านคำพูดแล้วก็ความเฉลียวฉลาดของคุณ ฟ้าประทานแรงบันดาลใจให้กับคุณตลอดช่วงเวลาชีวิตและอายุขัยของคุณดังนั้นฟังเสียงภายในของตัวคุณเองให้ดีทำงานร่วมกับเสียงภายในของคุณและ Higher Self ของคุณนะคะ รับรองความมั่งคั่งจะเป็นของคุณ ความมั่งคั่งจนถึงขีดสุดนะคะ คุณมีความหมายที่จะใช้ด้านสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดของคุณในการประกอบธุรกิจการงาน คุณมีความหมายที่จะถ่ายทอดประสบการณ์หรือว่าความรู้เหล่านั้นนะคะ ให้กับผู้คนโดยทั่วไปถ้าคุณมีโอกาส เพราะว่า Life Purpose ของคุณมาร่วมกับความมั่งคั่งของคุณนะคะ ดังนั้น